เอาล่ะ มีดกับหมัดอย่างที่พี่กอบบอกไปเมื่อ
อืม
เออ
สักครู่นี้
มันก็ต้องมีดไหมอะ
โหด เออคือไม่ได้อยากให้ดูว่าใครชนะ
นั่นสิ
อ๋อเหรอๆ
แต่ว่า เป็นเหตุการณ์โหดๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อารมณ์ร้อนกันมีการทะเลาะกันแหละบนถนนคือปาดหน้าขับรถไม่พอใจ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยแลกหมัดไปอีกฝ่ายหนึ่งมีมีดคัตเตอร์ค่ะ
ครับ
แท็กซี่ทั้งคู่เหรอคะ?
อ๋อ
แท็กซี่ทั้งคู่
อ้าว
ฟ้าคันหนึ่งเขียวเหลืองคันหนึ่ง
คนละเจ้าว่างั้น
ไม่หรอกมัน
เพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันนี่แหละนะ
ใช่ แต่คือพฤติกรรมในการขับรถเนี่ยคงไม่พอใจกันค่ะ คลิปนี้ถูกถ่ายโดยคุณณัฐวัดด่านนะคะ เมื่อช่วงเมื่อวานตอนเช้าบริเวณวงเวียนเล็กตรงข้ามโรงเรียนศึกษานารีค่ะ โชเฟอร์แท็กซี่สองคันเนี่ยเปิดศึกชกต่อยกัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยมีหมัดเป็นอาวุธ อีกฝ่ายมีดคัตเตอร์ใช้อยู่ในมือนะคะ ส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาในรถแท็กซี่เขียวเหลืองเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็เผ่นกระเจิงทันทีค่ะ ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ จนกระทั่งได้เบอร์นายอนุรัตน์พวงละหงอายุยี่สิบขออภัยค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี โชเฟอร์แท็กซี่สีฟ้า มาพูดคุยสอบถามค่ะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายอนุรัตน์ได้ขับรถมาจากสะพานสมเด็จพระปกเกล้า แล้วก็พบกับแท็กซี่คู่กรณีมาจากสะพานพุทธ ซึ่งพยายามจะเบี่ยงซ้ายเข้าถนนสมเด็จเจ้าพระยา ด้วยความที่เกือบจะเฉี่ยวชนกันนะคะ ก็เลยบีบแตรยาวไปหนึ่งครั้ง เมื่อถึงทางแยกตรงข้ามโรงเรียนศึกษานารี คู่กรณีก็เลยได้เลี้ยวซ้าย ตัวเองจอดชะลอค่ะ จากนั้นคู่กรณีก็เอาละ เปิดกระจกลงมาถามบอกว่าอยากไส้แตกหรือไง
โอ้โฮ
โอ้โฮ
อืม
นี่คำถามแรกเหรอคะ?
ใช่ค่ะ อยากไส้แตกหรือไง
อื้อฮือ
เปิดมาทักทายกันแบบนี้เลยทีเดียวไม่ใช่แบบ
ถามแบบนี้จะตอบยังไงล่ะครับ
ถ้าตอบว่าไม่อยากล่ะ เรื่องจะจบไหม?
<chuckles>
<laughs> นั่นน่ะสิบอกไม่อยากครับ แล้วขับหนีไปอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะ
เออ
แต่นี่แหละค่ะ มันไม่เป็นอย่างนั้น เปิดมาแบบโอ้โหใครก็โมโหกันเนาะมีอะไรมีอารมณ์กัน
อา
ซึ่งเกิดเหตุการณ์ในคลิปค่ะ นายอนุรัตน์ก็ถูกคัตเตอร์ด้วย
อืม
เฉี่ยวที่คอเป็นแผลยาว แปด เซนติเมตร
โอ้
ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาช่วยแยกย้ายคู่กรณีทั้งสองเนี่ยออกจากกัน
โอ้โฮ
ต่อมาก็เลยเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบุปผารามค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสน.บุปผารามนะคะ ก็เปิดเผยว่าคดีนี้อยู่ในขั้นตอนตามกฎหมาย ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรอผลตรวจแพทย์จากทางผู้เสียหายนะคะ ก่อนออกหมายเรียกโชเฟอร์แท็กซี่คู่กรณีมาสอบปากคำเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
เออ คือจริง ๆ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะนั่ง
อืม
อืม
แท็กซี่ไปลงดอนเมือง แล้วแท็กซี่
อืม
คนขับแท็กซี่เขาก็ไปทะเลาะกับคนขับแท็กซี่อีก หนึ่ง คัน คือขับปาดกันอยู่
อา
อืม
ปาดไปปาดมา แล้วเขาก็ตะโกนว่า ตะโกนไปด่าอีกคันหนึ่ง
อืม
อืม
จะจอดรถแล้วไปต่อยกัน บอกว่า "พี่ครับ ผมขอลงก่อนครับ
เออ
เออ
คือเดี๋ยวไปเคลียร์ทีหลัง เดี๋ยวผมขอลงก่อนดีกว่า ผม
เออ
จ่ายจ่ายเงินไหม?
รีบไป จ่ายก่อน จ่ายก่อน
<chuckles> กลัวเขาหันมาต่อยแทนถ้าไม่จ่าย
ถูกต้อง เดี๋ยวซวยไปอีกคนหนึ่งนะครับ
เออ
เออ
ระวังกันด้วยเรื่องของอารมณ์นี่อันตรายมากนะครับ